พุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก สำหรับวันนี้มาพบกันเรื่องพระมโหสถต่อไป เรื่องพระมโหสถนี่เนื่องด้วยปัญญา วันนี้ก็จะมาว่ากันถึงเรื่องการวินิจฉัย เรื่องนายโค การเตี้ย อย่าลืมนะ ในโคและการเตี้ย โคตัวนี้สระโอคอควายลอจุลา ในโคนคนแล้วการกอไก่สระอาลอจุลาแล้วก็เตี้ย ที่เป็นการใช้เวลาได้เป็นการใช้ปัญญาเรื่องนี้นะ ทุกเรื่องในเรื่องนี้เกี่ยวกับปัญญาสดๆยังเรียกว่ามโหสถ คือว่าในคนและการเป็นคนเตี้ยผิวดำ ผิวดำเป็นมันเหมือนกับหมึกเขามีภรรยาชื่อว่านางทีฆตาลา วันหนึ่งในโคลการบอกกับภรรยาว่าจะไปเยี่ยมบิดามารดา ให้จัดเสบียงสำหรับการเดินทางไป การเดินทางคือไปกินในระหว่างกลาง และก็เอาขนมไปฝากบิดามารดาด้วย นี่แสดงว่าในโครงการนี้เป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาดี ความประพฤติเช่นนี้ก็ควรจะเป็นตัวอย่าง เพราะว่าบิดามารดาของเราถึงแม้ว่าจะเลี้ยงเรามาเป็นเงินแสน ก็จะสร้างร่างกายของเราขึ้นมาได้ให้มันเติบโตต้องใช้จ่ายเงินเป็นเงินแสนเป็นเดือนแสน ให้วิชาความรู้อีกก็มาก การที่เอาขนมไปให้นิดหนึ่งของไปให้หน่อยหนึ่ง ถ้าจะเปรียบกับค่าของคุณค่าที่ท่านเลี้ยงเรามามันก็เทียบไม่ได้ แต่ได้ว่าอาศัยกำลังใจที่เรามีความกตัญญูรู้คุณในท่าน ท่านย่อมดีใจไม่เห็นว่าบุตรมีความรักของท่านมีความกตัญญูรู้คุณ นี่เรื่องนี้มันเป็นความดีที่เราสร้างกันแบบง่ายๆจึงจะคิดว่าของนิดของหน่อยพ่อแม่เรามีของดีกว่านี้เยอะยาวไปเลย การคิดอย่างนั้นไม่ถูก เพราะเราไม่ได้ถือว่าของนั้นมีค่ามากและน้อยมันเป็นการแสดงถึงน้ำใจของลูกที่มีความกตัญญูรู้คุณกับบิดามารดาหรือไม่เท่านั้น เมื่อภรรยาจัดเสร็จผัวเมียก็ออกเดินทางไป ถึงแม่น้ำแห่งหนึ่งมีกระแสน้ำไหล แต่ว่าตื้น ฝ่ายผัวเป็นคนเตี้ยเนี่ยนะฝ่ายผัวเป็นคนเตี้ยแล้วก็เป็นคนขี้ขลาด ไม่กล้าจะข้ามน้ำไป มีความรู้สึกนึกคิดอยู่ว่าไอ้น้ำไหลแบบนี้ตัวเราเป็นคนเตี้ยมันอาจจะลึก ถ้าจะข้ามไปมันอาจจะจมตายก็ได้จึงได้ยืนปรึกษากันอยู่กับภรรยาที่ริมฝั่งแม่น้ำมาขณะนั้นก็มีชายเข็นใจคนหนึ่งเข็นใจเขาแปลว่าคนจน ชื่อว่าในทีฆะปิติ ไอ้ทีฆะเนี่ยยาวไอ้ปิติหลัง เป็นว่า ในทีฆะปิตินี่เป็นคนหลังยาว และเป็นคนจนเดินเลียบมาตามชายฝั่ง พอมาถึงตรงที่สองคนผัวเมียยืนปรึกษากันอยู่ ผัวเมียเห็นในทีฆะปิติจึงถามว่าแม่น้ำนี่ลึกหรือว่าตื้นจ้ะเอาแล้ว ตอนนี้มาเจอความยุ่งอยู่แล้ว เรื่องของเมียจะหายสิ ในทีฆะปิติเดาว่าไอ้เจ้าผัวเมียคู่นี้นี่คงจะกลัวน้ำไม่กล้าจะข้ามยังตอบว่าแม่น้ำนี่มันลึกมากสัตว์ร้ายก็ชุมเอาแล้ว ก็อีตาคนละการเนี่ยก็เป็นคนขี้ขลาดอยู่แล้วไปบอกแบบนั้นไอ้ความสั่นสะท้านมันก็เกิดขึ้น สำหรับ ผัวเมียทั้งสองท่านยังถามว่าก็ท่านล่ะจะไปไหนละจ๊ะ นายทีฆาปิติก็บอกว่าฉันจะข้ามไปฝั่งโน้นเหมือนกัน ที่เขาพูดแบบนี้เขามองดูเมียเห็นเมียในคนละการสวย แต่เป็นคนสวดทรงดีลักษณะสมทรง สมกับที่เป็นหญิงงาม แต่ได้ว่าในคนละการเป็นคนเตี้ย ไอ้ความโลภในเมียเขาก็เกิดขึ้น ในฝ่ายภรรยาสามีคือผัวเมียทั้งสองยังถามว่าท่านจะไปอย่างไรแล้ว ก็ในเมื่อน้ำมันลึกกระแสน้ำก็ไหลอย่างนี้สัตว์ก็มากสัตว์ดุก็เยอะจระเข้ก็มากท่านจะไปยังไง ในทีฆาปิติก็บอกว่าฉันไปได้เพราะเคยข้ามไปมาอยู่เสมอๆไอ้สัตว์แถวนี้นะมันชินกับฉัน คือฉันมีคาถาพิเศษ สามารถจะป้องกันอันตรายที่เกิดจากสัตว์ร้ายได้ ทั้งผัวทั้งเมียรู้สึกดีใจ ทีนี้พากันบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ท่านกรุณาพาเราทั้งสองไปด้วยได้ไหม ในที่ข้าปิติเห็นพอใจดีใจแล้วว่าแผนการของเราสำเร็จ ทีนี้กล่าวว่าเราจะพาท่านไปคราวเดียวสองคนไปไม่ได้หรอก ขอให้ไปทีละคนก็แล้วกัน ใครจะไปกับเราก่อนก็ได้ เพราะว่าการไปนี่มันต้องอุ้มกันไปนี่ คือต้องประคองกันไปถ้าอยู่ไกลกันดีไม่ดีสัตว์ร้ายมันจะกัดท่านเข้า ในคนละการยังบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันนะ คุณพาภรรยาของฉันข้ามไปก่อน แล้วคุณก็กลับมารับฉันที่หลัง ในทีละการก็รับคำ จึงให้นางทีละกาตา จึงให้นางทีฆตาลา ขี่คอแหมลงทุนจัดนะ ไอ้น้ำนี่มันลึกเนี่ยเธอฉันว่ายเก่งฉันทรงตัวเก่งเธอเดินไปได้ไม่ได้เราต้องขี่คอฉันไป เมื่อนางขี่คอแล้วก็พาลงไปในน้ำ ทำย่อตัวลงไปต่ำให้เห็นว่าน้ำนั้นลึกแสนลึก ในโคลการยืนมองดูก็คิดว่า แหม เจ้านี่ตัวมันยาวมันสูงขนาดนี้น้ำถึงคอใกล้ๆจะเข้าจมูก คนสูงขนาดนั้นยังเหลือแต่แค่คอถ้าหากว่าเราเป็นคนเตี้ยคงจะไม่มีโอกาสโผล่ได้แน่เลย ในที่ข้าปิติพานาง ทีข้าตาลาไปถึงฝั่งแม่น้ำ ก็พูดเกี่ยวอย่างโน้นอย่างนี้จนนางที ข้าตาลานะหมดรักในผัวเก่า นี่ในการสัมผัสระหว่างตั้งชายกับหญิงมันเป็นอย่างนี้มันก็ยุ่งๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าความจริงผัวเก่าเป็นคนเตี้ยนี่ภรรยาเขาทรงสวย เห็นในนี่ตัวยาวๆก็เลยนึกรัก เลยหมดรักผัวเก่าหันก็มาหลงรักในทีฆปิติ ถึงกับฝากเนื้อฝากตัวขอร่วมเป็นสามีภรรยากันต่อไปเอาแล้วสิไอ้ความรักที่มันเกิดขึ้นมัน เกิดได้ไม่ยาว เมื่อทั้งสองข้ามไปถึงฝั่งได้แล้วก็ชมเชยซึ่งกันและกันเอาเสบียงที่เตรียมมาที่เมียติดตัวไปมากินต่อหน้าในโคลการ ในโคลการก็ยืนชะเง้อมองดูอยู่ฝั่งหนึ่ง พอสองคนกินเสร็จก็พากันเดินทางต่อไป ไม่ฟังเสียงที่ในโคลการตะโกนให้มารับ ดีแล้ว นี่เพราะอาศัยความขี้ขลาดลูกหลานที่รัก จำให้ดีนะคนที่เขามาพูดอะไรให้เราฟังนะ เขาบอกว่าอย่างโน้นดีอย่างนี้ดีจงใช้ปัญญาใคร่ครวญพิจารณาเสียก่อนจะเชื่อใครง่ายๆแต่ว่าทั้งนี้ก็หลวงปู่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เชื่อใครจะเลยต้องหาเหตุหาผล ว่ามันควรไม่ควรไอ้น้ำลึกน้ำตื้นแค่นี้เนี่ยเรายังไม่จำเป็นจะต้องถามเขา อันดับแรกเราค่อยๆเดินลงไปก่อน กระแสน้ำมันแรงพอที่เราจะยันตัวได้ไหม ถ้ามันลึกเกินไปแล้วก็ถอยหลังขึ้นมา นี่เพราะอาศัยการใช้ปัญญาพิจารณาในโคลการจึงได้ต้องเสียท่าเขาเสียเมีย นี่มากล่าวถึงในคนรายการเห็นสองคนควงแขนกันเดินไปก็เกิดโกรธจัด เห็นเขาพาเมียหนีไปนี่ จึงได้ตัดสินใจเอาละตายเป็นตายแล้ววะ เมียคนมันหาได้ยากไอเราเป็นคนเตี้ยเนี่ยหาเมียยาก รูปร่างมันไม่สวยไม่สง่าผ่าเผยเหมือนเขา ตัดสินใจว่าตายเป็นตายโดดลงไปในน้ำตั้งใจว่าตายก็ยอม นี่ยอมตายเพราะเมียนะก็ต้องคิด ความจริงเป็นของหายาก แต่ก็ไม่แน่นักสำหรับคนที่มีความฉลาดในการพูด ก็คงหาไม่ยากเหมือนกัน ขั้นโดดลงไปยังรู้ว่าน้ำตื้น คิดเต็มได้ว่าเสียรู้คนซะแล้วนี่เห็นไหมล่ะ การไม่พิสูจน์เสียก่อนไม่ใช่ปัญญาแค่คนซะก่อนไม่ทดลองก่อนอยู่ๆก็มาเชื่อเขาเฉยๆนี่ไม่ดี ระวังสมัยนี้มีคนคอยยุ ให้รำตำให้รั่วอยู่เสมอๆเมื่อฟังแล้วก็อย่าเพิ่งไปเชื่อเขา จึงได้รีบลุยน้ำไปถึงฝั่ง คิดว่าตายจริงนี่น้ำมันแค่คอเท่านั้น นี่แค่ตัวเตี้ยนะ ถ้าในที่ข้าปิติเราอาจจะแค่เอวเท่านั้น เมื่อขึ้นจากฝั่งได้ก็วิ่งไปจนทันคนทั้งสอง คว้าข้อมือนายทีฆาปิติถามว่า ไอ้อันธพาล นี่มึงพาเมียกูไปไหน นายทีฆาปิติก็เอากล่าวว่าไอ้ถอย นี่เมียมึงมาอะไรวะ ไอ้คนแคระ ไอ้คนขี้โต พูดแล้วก็ผลักให้ในคนละการกระเด็นไป แล้วก็ทำท่าจะเดินต่อไป ในคนละการหันมาจับข้อมือของนางทีฆาตราเมียของตัวเองก็ถามว่า นี่เองจะไปไหน ข้าทำงานมา7 ปีจึงได้เองมาเป็นเมีย นี่หมายความกว่าเขาจะได้เมียเนี่ยเขาต้องรับจ้างทำงานมาถึง7 ปีจึงจะได้เงินไปแต่งเมีย การโต้เถียงของคนทั้งสามได้เป็นไปอย่างเผ็ดร้อน แล้วก็ยืดยื้อแย่งยื้อกันไปแย่งกันมามึงก็ดึงกูก็ดึง ตอนนี้มันก็อยู่ที่คนกลางไอ้คนกลางนี่ไปรักในทีฆาปิติซะแล้วนี่ก็เลยช่วยดึงซะอีก จนกระทั่งดึงกันไปดึงกันมามาใกล้ โรงอันวิจิตรสำนักงานของท่านมโหสถบัณฑิต ลูกหลานที่รักการตัดสินจะต้องเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ ลองนึกสิ ลองใคร่ครวญดูทีนะว่าคนไหนเนี่ยถ้าเราพบประเภทนี้เข้า ถ้าเกิดยื้อแย่งสามีภรรยาก็จะแย่งเมียกันขึ้นมาแบบนี้ <coughs> เราจะรู้ได้ยังไงทั้งที่ผู้หญิงนั่นก็ไปรักเขาเสียแล้วจะตัดสินแบบไหนจึงจะถูกต้องว่าใครเป็นสามีภรรยา นึกออกไหมจ๊ะ ถ้านึกไม่ออกหรือนึกออกก็ลองทิ้งไว้ก่อน ลองฟังต่อไปว่ามโหสถจะทำยังไง ท่านมโหสถจึงได้เรียกคนทั้งสามเข้ามาเมื่อไต่ถามได้ความแล้ว ว่าต่างคนต่างแย่งเมียกัน ตอนนี้ก็เลยไม่แน่ใจ หรือว่าท่านอาจจะแน่ใจแต่ว่าเพื่อให้ความมั่นใจว่าการตัดสินไม่ผิดเกิดขึ้น จึงให้แยกกันไปอยู่คนละแห่ง เรียกก็เรียกมาถามทีละคน เรียกในทีฆาปิติมาถามก่อน ว่าท่านชื่ออะไร ในทีฆาปิติก็บอกว่าข้าพเจ้าชื่อว่าทีฆาปิติ พระมโหสถ ยังถามว่าเมียท่านชื่ออะไร ตอนนี้ยุ่งแล้ว ถ้ามาเอิญเขารู้ชื่อเมียมาก่อนจะว่ายังไง นาทีข้าปิติชักอึกอัก เพราะไม่ทันได้ถามชื่อผู้หญิง ที่ตนพามาจึงบอกชื่อไปอย่างอื่น บอกอิโลโทเลไปความจริงการสอบสวนนี่ไม่ยาก ถ้าเขารู้จักชื่อก็อาจจะถามที่เรื่องอื่นต่อไปได้ ท่านมโหสถถามต่อไปว่ามารดาบิดาของท่านน่ะชื่ออะไร นาทีข้าปิติก็บอกชื่อบิดามารดาของตนถูกเพราะพ่อแม่ของตน ท่านมโหสถจึงถามชื่อบิดามารดาของหญิงที่ตนอ้างว่าเป็นเมีย ตอนนี้นะลูกหลานที่รักจำให้ดีนะ นาทีข้าปิติก็บอกชื่อไม่ถูก บอกเป็นชื่อใดชื่อหนึ่งก็ได้เขาบอก ท่านมโหสถจึงให้กำหนด ให้ทุกคนที่นั่งที่นั่นจำถ้อยคำไว้ แล้วก็ให้นินายทีฆาปิติออกไปเสีย เรียกในโคลการมาถาม ถามเช่นเดียวกันก่อนในโคลการตอบถูกตามความเป็นจริง เพราะว่าเขาต้องรู้ที่เป็นโลกของใคร ดีไม่ดีเขาอาจจะรู้เมียเขาชอบกินอะไรเป็นคนขี้โมโหโทโสแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสเก่ง ท่านมโหสถจึงเรียกนางทีฆาตาลามาถามว่าเธอท่านชื่ออะไร ในทีฆาตานางทีฆาตาลาก็ตอบว่าดิฉันชื่อทีฆาตาลาเจ้าค่ะ ท่านมโหสถถามว่าสามีของท่านชื่ออะไร นางทีฆาตาลาก็ไม่ทันรู้จักชื่อกัน จะได้ผัวสักทีได้ผัวใหม่ ลืมถามชื่อ ไอ้ความรักมันเกิดขึ้นแหมมันก็เดี๋ยวเดียวเท่านั้นถามไม่ทัน ก็บอกชื่อผิด ไม่ตรงกับในไม่ได้บอกว่าเปียที่ข้าปิติ ท่านมโหสถถามว่ามารดาบิดาของท่านชื่ออะไร นางทีฆาตาลาก็บอกชื่อมารดาบิดาของตน ท่านมโหสถจึงได้ถามว่าบิดามารดาของสามีของท่านชื่ออะไร นางทีฆาตาราไม่รู้ว่าในตัวยาวนั้นพ่อแม่ชื่ออะไรก็บอกไม่ถูกบอกไปอีกชื่อหนึ่ง ท่านมโหสถบัณฑิตจึงได้ซักถามถึงทุกคนแล้วจึงได้เรียกนายทีฆาปิติ กับนายคนรายการมาพร้อมกันแล้วก็ถามขึ้นต่อหน้ามหาชนว่า ถ้อยคำของนางทีฆาตาลาเนี่ยสมคำของนายทีฆาปิติ หรือว่าสมกับคำของนายโคลการคำว่าสมก็หมายตรงกับคำของใคร มหาชนก็ตอบว่า มันตรงกับคำของนายโคลการ ท่านมโหสถจึงได้ตัดสินว่านายโคลการเป็นสามีของนางทีฆาตาลา ส่วนนายทีฆาปิตินั้นเป็นอันธพาล ท่านตัดสินแล้วจึงให้หันมาถามในทีฆาปิติ ว่าคำตัดสินของเราเนี่ยมันถูกหรือไม่ถูก นายทีฆาปิติก็รับสารภาพแล้วก็นำนางทีฆาตราไปมอบให้แก่นายโคลการ นายโคลการก็ได้เมียกลับคืน แหม แต่ความจริงถ้าเป็นหลวงปู่แล้วไม่ยอมรับเป็นคนแบบนี้ ดีไม่ดีแกอีกไม่กี่วันจะวิ่งตามในทีฆาปิติไปมันก็จะยุ่ง เอาตามเรื่องของเขาเพราะว่าถ้อยคำตัดสินของมโหสถเป็นที่ถูกใจ คือมันที่ถูกมันเป็นการถูกต้อง บรรดาบัณฑิต ทั้งหลายเหล่านั้นและคนทั้งหลายเหล่านั้นก็พากันสรรเสริญว่าเป็นคนฉลาด หาใครที่ไม่ได้ สำหรับในโคลการก็พาปัญญากลับไป สมบรรดาอมาตย์ทั้งหลายที่คอยจ้องดูเหตุการณ์อยู่ เห็นปัญญาท่านมโหสถดีอย่างนี้จึงส่งข่าวไปให้พระเจ้าวิเทหราชทรงทราบ ว่าควรจะรับมาหรือยัง เจ้าเฒ่าสารพัดพิษสี่คนมีเสนกเป็นต้น ได้กราบทูลว่าคนที่เชื่อว่าจะเป็นนักปราชญ์ การใช้ปัญญาเพียงเท่านี้ยังไม่สมควรจะพึงรับเข้ามายังหาชื่อว่าเป็นนักปราชญ์ที่แท้จริงไม่ ดูคนที่อิจฉาริษยาเขานะเป็นแบบนี้นะ หลวงปู่จะเล่าเรื่องไปสักเรื่องหนึ่งก็น่ากลัวเวลาจะไม่พอเอาลองรีบๆนะ ตอนนี้ก็มาวินิจฉัยเรื่องของรถ มีบุรุษคนหนึ่งนำรถออกจากบ้านเพื่อจะไปกิจธุระภายนอก ท้าวสักกะปรารถนาให้เป็นให้ปัญญาอานุภาพของมโหสถบัณฑิตกระจายกระจรทั่วไปทั้งทิศทุกทิศ จึงแปลงเพศเป็นมนุษย์มาจับท้ายรถ ของบุรุษนั้นไว้คำว่าสักกะนี่หมายว่าพระอินทร์นะ บุรุษนั้นก็ถามว่าท่านมาจับรถของเราไว้ทำไม ท่านพระอินทร์ก็แปลงก็ตอบว่าเพื่อไปเป็นเพื่อนของท่าน บุรุษคนนั้นพูดว่าดีแล้ว ถ้ากันนั้นท่านจงขึ้นมาบนรถนี้ก็แล้วกัน แล้วก็เฝ้ารถไว้ให้เราด้วยเราจะไปถ่ายอุจจาระ พูดแล้วก็ลงจากรถไปถ่ายอุจจาระท้าวสักกะขึ้นบนแล้วก็ขับหนีไป ไอ้รถสมัยนั้นมันเป็นรถม้า บุรุษเจ้าของรถ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วออกมาเห็นท้าวสักกะแปลงพารถหนีไปจึงได้รีบออกจากติดตามตะโกนให้หยุด แล้วก็ร้องถามว่าแกจะเอารถของฉันไปไหน พระอินทร์ก็แปลงก็ตอบว่ารถคันนี้มันเป็นรถของฉันไม่ใช่รถของแก เถียงกันไปเถียงกันมาจนกระทั่งถึงที่มโหสถบัณฑิตกำลังเล่นอยู่ ท่านมโหสถบัณฑิตเรียกคนทั้งสองเข้ามาแต่พอเห็นหน้าก็รู้ว่าคนนี้เป็นพระอินทร์แน่แล้ว เพราะลักษณะท่าทางกล้าหาญองอาจตาไม่กระพริบอย่าลืมนะยักษ์ก็ดีเทวดาก็ดีตาไม่กระพริบ สำหรับเราแต่ว่าเทวดาตาไม่กระพริบแต่ว่าตาสดใสเป็นประกาย น่ารัก ถ้ายักษ์ก็ตาแดง อีกคนหนึ่งนั้นต้องเป็นเจ้าของรถแต่เพื่อการวินิจฉัย ให้ชัดแจ้งแก่บรรดามหาชน มโหสถจึงถามเหตุวิวาทกันก็เพื่อให้ทราบแล้วยังถามต่อไปว่าท่านทั้งสองนะจะยอมฟังถ้อยคำ การตัดสินของเราหรือไม่ เมื่อได้รับคำตอบจากคนทั้งสองว่ายอม ท่านตัดสินถูกต้องเรายอมรับ มโหสถจึงบอกว่าเราจะให้คนขับรถ ไปให้ท่านทั้งสอง จับท้ายรถ ผู้ที่เป็นเจ้าของรถจะไม่ยอมปล่อย ถ้าผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของรถก็จะปล่อยนะ พูดแล้วจึงชายคนหนึ่งขึ้นไปขับรถเข็นม้านะ ทั้งสองจับท้ายรถวิ่งตามไป บุรุษเจ้าของรถวิ่งไปได้หน่อยหนึ่งก็รู้สึกเหนื่อยไม่ไหว ปล่อยรถยืนหอบแฮกแฮกแฮก ฝ่ายพระอินทร์แปลงเนี่ยท่านเป็นเทวดา ก็ไปกับรถไม่ยอมปล่อยธรรมโหสถบัณฑิตยังได้สั่งให้ รถกลับ เมื่อรถกลับมาถึงจึงแจ้งให้มหาชนทราบว่าท่านทั้งหลายบุรุษคนนี้วิ่งไปกับรถได้หน่อยหนึ่งก็เหนื่อยปล่อยรถ อีกคนหนึ่งวิ่งไป กับรถกลับมากับรถไม่มีเหนื่อยไม่หอบเหงื่อก็ไม่ออก ทั้งไม่มีความสะทกสะท้านตาก็ไม่กระพริบนั่นคือท้าวสักกะเทวราชได้แก่พระอินทร์ ตอนนี้หลวงปู่ต้องพูดเร็วหน่อยนะเพราะเวลามันเหลือน้อยจะไม่ทัน ท่านมโหสถบัณฑิตจึงหันมาถามท้าวสักกะคือพระอินทร์แปลงว่า ท่านท้าวสักกะเทวราช ขอโทษท่านเป็นพระอินทร์ใช่ไหม ท่านพระอินทร์ก็แปลงก็ตอบว่าใช่ ท่านมโหสถถามว่าพระองค์เสด็จมาเพื่ออะไร พระอินทร์ก็ตอบว่าเพื่อประกาศปัญญาของท่าน พอพูดจบก็กลับเป็นพระอินทร์ตามเดิม พอไปบนอากาศตรัสชมเชยมโหสถบัณฑิตในท่ามกลางมหาชนไปอันมาก ตอนนี้ก็พูดถึงอมาตย์สักหน่อยอมาตย์เมื่อเฝ้าคอยดูมโหสถอยู่ ข้าเห็นความเฉลียวฉลาดของมโหสถ ที่พิจารณาวินิจฉัยความได้ถูกต้อง และยุติธรรม ก็เข้าไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชไม่ส่งคนไปแล้วกราบทูลความเป็นมาความสามารถของมโหสถว่า แม้แต่พระอินทร์ก็ยังยกย่องสรรเสริญให้ทรงทราบก็กราบทูลว่าเหตุใดจึงไม่รับให้มาเฝ้าพระเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราชก็ตรัสถามเสนกบัณฑิตเจ้าเฒ่าสารพัดพิษว่าท่านเห็นอย่างไร ควรจะให้มโหสถมาเฝ้าได้หรือยัง เจ้าเฒ่าสารพัดพิษสี่ท่านมีเสนกเป็นต้นเป็นผู้มีจิตริษยาจึงได้กราบทูล ว่าบุคคลที่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตได้เหตุเพียงเท่านี้ ขอทรงรอดูไปก่อนเถิดพระเจ้าค่ะนี่ไม่ยอมไปแล้ว เป็นอันว่ามโหสถก็ยังไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระราชา แต่ได้ว่าถ้าหลวงปู่จะพูดเล่าให้ฟังต่อไปถึงปัญหาข้างหน้าอีก เวลามันเหลือ2 นาทีกว่าๆนี่ลูกรัก ฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานทั้งหลาย การฟังเรื่องราวของมโหสถ อาจจะมีบางคนเขามาบอกลูกบอกหลานว่านี่มันเรื่องแต่งเล่น เรื่องพระสูตรนี่เชื่อไม่ได้เป็นนิทานใครเขียนขึ้นมาอะไรก็ไม่ทราบ อย่างนี้มันเกินวิสัยของคนมนุษย์ธรรมดาน่าจะรู้ได้ยังไงว่าคนนั้นเป็นพระอินทร์ ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กตัวเล็กๆเพียงแค่อายุ7 ปี จะเก่งกล้าแบบเก่งกล้าแบบนี้มันเชื่อไม่ได้ ข้อนี้ขอลูกหลานทั้งหลายจงอย่าท้อใจขึ้นชื่อว่าปัญญาไม่จะหมายความว่าจะมีกับคนผู้ใหญ่กว่าแล้วก็แก่กว่าเสมอไป เราจะเห็นได้ว่าบางคนศึกษามาดี เรียนแล้วดีแต่ถ้าว่า ดีแต่สัญญาคือความจำแต่คำเขาว่าจำแต่คำเขาพูดไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาความให้ท่องแท้ในเรื่องความเป็นจริงก็ถมไป มีบุคคลบางรายไม่เคยรู้หนังสือเลยแต่ก็มีความฉลาดมีความสามารถกว่าคนที่เรียนหนังสือมาก็มี ขึ้นชื่อว่าปัญญานี้มันไม่ใช่วัตถุ ให้การศึกษาความรู้มานั้นมันเป็นสัญญาคืออ้างตำราเป็นสำคัญ ตำราในใครเขาเขียนไว้เมื่อไรก็ไม่ทราบมันจะตรงกับความจริงหรือไม่อันนี้ไม่แน่นอนนัก มีคนอยู่คนหนึ่งทำงานบริษัทแห่งหนึ่งสมัยโน้นเงินเดือนเงินข้าวของเงินมันสูง แกไม่ได้มีความรู้อะไรอ่านออกเขียนได้ รับตำแหน่งหน้าที่มาตั้งแต่ภารโรง แล้วก็มีความชำนาญใครก็ทำอะไรภารโรงนี่ก็ต้องทำทุกอย่างช่วยเขาทั้งหมด เพราะอาศัยช่วยเขามาทีละเล็กละน้อยไอ้ความจำของแกมันดีเป็นคนช่างคิดเป็นคนช่างจำในที่สุดบริษัทแห่งนั้นเวลานั้นมีเงินเดือนสูงสุด 4,000 บาท คนนี้ได้กลายเป็นผู้ช่วยผู้จัดการมีอัตราเงินเดือน 4,000 บาท แต่ความจริง ความรู้เดิมพื้นฐานเดิมไม่มีอะไร แต่อาศัยที่เป็นคนฉลาดช่างจำและก็ช่างคิด นี่ความคำว่าบัณฑิตก็คือเป็นคนรู้จักคิดรู้จักใช้ปัญญานี่ลูกหลานที่รัก การฟังเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตแล้วก็คิดตามไปด้วย ว่าเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราบ้างเราจะทำยังไงทำไมถึงตัดสินใจถูกข้อนี้เป็นเครื่องที่ต้องลูกหลานต้องวินิจฉัย สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วนี่จ๊ะก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีกับลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี